ค่ะวันนี้ฝนรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็ดีใจมากๆค่ะที่จะได้มาเจอแฟนๆนะคะที่ลูกทุ่งสแควร์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะของ 90 ลูกทุ่งรักไทยเนี่ยปังจริงๆนะคะก่อนที่จะจัดงานนี้ก็คือเลขท้ายออกไปแล้ว 0990 ปังมากๆเลยอ่ะอยากรู้ว่าปังไม่ปังแค่ไหนเดี๋ยวไปดูหน้าเวทีนะคะรับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับโน้ต มหัศจรรย์ครับผมวันนี้นะครับดีใจมากๆเลยนะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในงานวันครบรอบ 9 ปีของ 90 ลูกทุ่งรักไทยนะครับและวันนี้โน้ตมีโชว์สุดพิเศษมาฝากแฟนๆด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมโชว์พิเศษจากโน้ตกันเลยดีกว่าครับ
ฝน ธนสุนทร
สวัสดีค่ะ แต่ก่อนแต่ไรหัวใจกล้าแกร่ง ใจเคยเข้มแข็งเหมือนแท่งเหล็กหนา ชายตามเตอตามจีบเรื่อยมา ฉันไม่เคยนำพา เก็บเอามาสนใจ แต่มาวันนี้เห็นที่ใจแตก เจอเขาครั้งแรกหัวใจอ่อนไหว ชายคนนี้ดีอะไร เจอหน้ากันที่ไร หัวใจ สั่นรัว โอ้ใจ ร้องช่วยหน่อยค่ะทำไม เพียงเขายิ้มยั่วก็เพลอตัว แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน ใจจึงรุ่มร้อนสิ้นแรงหลีกลี่ ดังและแข็งโดนไฟ นะสิไม่ทันเอาค้อนทุบตี ก็อ่อนไปเอง ขอบคุณค่ะคุณแม่ ขอบคุณนะคะโอ้โหอะไรเนี่ย เราก็นึกว่าเป็นเงินนะเนี่ย โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ใจ เอ๋ยใจ ทำไม ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เพียงเขายิ้มยั่วก็เผลอตัว รักเขาแล้วสิ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน ใหญ่จึงรุ่มร้อนสิ้นแรงหลีกลี่ ดังและแข็งโดนไฟ นะสิไม่ทันเอาค้อนทุบตีก็อ่อนไป เอง ขอบคุณค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะคุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้อง คุณลูก <laughs> เดี๋ยวนี้เล่นละคร เป็นแม่แล้ว แต่ไม่รู้เป็นเขาให้เป็นแม่ได้ยังไงสวยสักขนาดนี้ นะแม่นแล้ว <laughs> อ่ะอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะวันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้มาร้องที่เวทีอันทรงเกียรตินี้อีกครั้งหนึ่งนะคะลูกทุ่ง บุกอนุสาวรีย์อีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งจำได้ว่าฝนมาร้องครั้งแรกนะคะ แล้วก็โควิดเลย <laughs> เราก็เลยไม่ได้เจอกันนี่เป็นครั้งที่สองนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยที่ให้กำลังใจกันแล้วก็ขอขอบคุณ 90 ลูกทุ่งรักไทยนะคะที่โอ้โหจัดคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้อีกแล้วก็ขอให้เป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะโอ้ขอบคุณมากค่ะมีกระเป๋าใส่เงินให้ด้วยอุ้ยดีจังเลย โอ้โหขนมโบราณด้วยนะเนี่ย ขอบคุณนะคะได้ค่ะมีอีกไหม มีอีกไหมเนี่ยมีกระเป๋ามาใส่ตังค์พอดีเลย อ้าวเดี๋ยวฝนจะร้องไปด้วยแล้วก็ ยิ้มไปด้วย รับรางวัลไปด้วย ดูพี่ตั้งแต่เด็ก โอ้หน้าหนูไปไกลกว่าพี่อีกอะ ล้อเล่นนะหยอกเล่นนะคะหยอกเล่นอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงที่คิดถึงกันไปแล้วขอให้เปิดใจฟังเพลงใหม่ของฝนด้วยนะคะ ใครที่รักฝน ธนสุนทรในบทเพลงที่ผ่านๆมาอย่าลืมรักเพลงใหม่นี้ของฝนด้วยชื่อเพลงว่า <laughs> นางเอกก็มีน้ำตา เรื่องมันเศร้า เอากระเป๋าไว้ใส่เงินได้ไหมอ่ะ ถ้าใครไม่ได้พกเงินมาสแกนได้นะ สแกนได้นะใครไม่ได้พกมา เดี๋ยวเป็นข่าวอีกอะ ในจอมายาเล่นบทน้ำตาคือการแสดงแต่ในโลกความจริงพลิกแพลงคล้ายแสดงเพราะเศร้าเหมือนกัน พระพรหมปันเสกยื่นบทนางเอกให้ฉันคืนคมตรอมตรมทุกวัน เนิ่นนานที่จมน้ำตา ในการแสดงบทบาทเสแสร้งไปตามอารมณ์ นอกจอนั้นซ่อนความระทมที่แสนตรมขมลึกอุรา ปัญหาคราบันฟาดฟันเสียจนใจล้า ที่เห็นในจอ มายา ยังเจ็บน้อยกว่าเรื่องจริง ปลูกรักก็หักใจจนย่อยยับไม่มีซึ่งผู้กำกับ เหมือนการบังเอิญทุกสิ่ง ไม่ใช่ มายา มันคือน้ำตาจริงๆหัวใจชำรุดหยุดนิ่ง ต้องซ่อมใจยิ่งเป็นปี นอกจอมายารับบทน้ำตาในจอความจริงโลกไปร้าวจะมาทุกสิ่งร้องไห้จริงบทเศร้า ชีวิต บนทางก้าวผ่านวันวานก่อนถึงวันนี้ ใครจะรู้นอกจอทีวีนางเอกก็มี น้ำตา ทางบ้านไม่ได้ยินเสียงกรี๊ด หิวเสียงหิวเสียง ปลูกรักก็หักใจจนย่อยยับไม่มี ซึ่งผู้กำกับ เหมือนการบังเอิญทุกสิ่ง ไม่ใช่ มายา มันคือน้ำตาจริงๆหัวใจชำรุดหยุดนิ่ง ต้องซ่อมใจยิ่งเป็นปี นอกจอมายารับบทน้ำตาในจอความจริง โลกไปแล้วจะมาทุกสิ่งร้องไห้จริงบทเศร้า ชีวิต บนทางก้าวผ่าน วันวานก่อนถึงวันนี้ ใครจะรู้นอกจอทีวีนางเอกก็มี น้ำตา ขอบคุณนะคะนางเอกก็มีน้ำตานะคะฝากไว้ด้วยค่ะ อะไรคะอุ้ยมีรางวัลให้ด้วยเหรอว้าย <laughs> โอ้ มันเข้ากับเพลงที่กำลังจะร้องต่อไปนี้เลยอะ มันเข้าเลยค่ะ ชื่อเพลงว่าวันนี้มีคนมาขอเบอร์ <laughs> อ๋อแต่เบอร์นะทีนี้คือเบอร์โทรศัพท์นะ อ่ะใครอยากจะซื้อมั่ง <laughs> เขาก็เข้าใจทำเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะน่ารักมากเลย เขาคงไม่คิดว่าฉันจะมีแฟน ก็ไม่เห็นเธอมาควงแขน ก็ไม่เห็นเธอมาใส่ใจ กินข้าวคนเดียวทุกที กลับบ้านไม่มีคนข้างกายเขาเลยเข้ามาทักทายไทยทาย เขาคงไม่คิดว่าฉันจะจริงจัง เจอก็ยิ้มชวนคุยก็ฟัง พอให้เหงาใจจางชั่วยามเขาเริ่มซื้อของมาฝากชวนไปกินข้าวประจำฉันเลยมาถามเธอคิดยังไง วันนี้ มีคนมาขอเบอร์ เขาบอกว่าเจอ คนที่อยากดูแลหัวใจ วันนี้มีคนมาขอเบอร์ ไม่รู้ว่าเธอ รู้สึกห่วงกันบ้างไหม ฉันควรจดเบอร์ให้เขาหรือบอกว่าเรายังมีเยื่อใย อยากฟัง ความเห็นหัวใจของเธอ เขาทำให้ฉันชุ่มชื้นใจขึ้นมา แต่ไม่เคยมีวันเวลา ที่ใจฉันนั้นไม่รักเธอ อยากให้สิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่เธอทำเสมอ แล้วเธอ ยังมีฉันในใจหรือเปล่า ร้อนเหรอคะ วันนี้มีคนมาขอเบอร์ เขาบอกว่าเจอคนที่อยากดูแลหัวใจ วันนี้มีคนมาขอเบอร์ ไม่รู้ว่าเธอ รู้สึกห่วงกันบ้างไหม ฉันควรจดเบอร์ให้เขาหรือบอกว่าเรายังมีเยื่อใย อยากฟัง ความเห็นหัวใจของเธอ เขาทำให้ฉันชุ่มชื้นใจขึ้นมา แต่ไม่เคยมีวันเวลา ที่ใจฉันนั้นไม่รักเธอ อยากให้สิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่เธอทำเสมอ แล้วเธอ ยังมีฉันในใจหรือเปล่า แล้วเธอยังเห็นฉันเป็นแฟนหรือเปล่า ฉันควร ให้เบอร์เขาไป หรือเปล่า ขอบคุณค่ะ เพลงนี้ออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ถ้าอยากฟังเต็มๆก็เข้าไปดูใน YouTube ได้นะคะจ้า วันนี้นะคะฝนมีน้องชายมาด้วย หล่อ หล่อ น่ารั น่ารัก มาดูความน่ารักน่าเอ็นดูของเขาเองกันแล้วกันนะคะน้องโน้ตมหัศจรรย์ค่ะฝนยังไม่ไปฝนยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่
สวัสดีครั
หล่อไหมหล่อไหม
บเอาขอเสียงวัยรุ่นหน่อยเร็
เย้
ว
ว้าวหล่อมากครับหล่อมากครับ อ้าว
มา หนุ่มน้อยบ้านนาออกตามหาฝัน ที่ในเมืองกรุงจากพ่อแม่ลุงป้ามาหา งาน เอาเสียงเพลงคอยขับขานฉันหวังไม่นานดังว่าจะมาเป็นดาวเสียงพินเสียงทองหอบฝันมาไกลจากในท้องนาเข้ามา
โอ้โหแม่ยกแม่ยก
เมืองกรุง จะเป็นดาวรุ่งลูกทุ่งเสียง ทองขอบคุณครับถึงฝันจะไกลแค่ไหน
ขอบคุณคะ
จะไปเป็นด่าวชื่อกองสักวันความฝันฉันต้องเป็นจริง
ถือไว้เลยถือไว้เลย
จะเหนื่อยเพียงไหน ไม่คิดท้อใจ จะขอสู้ไปเพื่อวันแห่งฝัน ขอบคุณครับ ที่ไหนมีเพลงแข่งขันตัวฉันต้องยืนที่นั่นหวังว่าสักวันฝันจะเป็นจริงขอบคุณมากครับไม่คิดท้อใจหากใครเขาว่าเป็นคนบ้านนาพ่อแม่ให้มาก็คือเสียง เพลง จะขอบรรเลงเพลงหวานฉันหวังไม่นานดังว่าจะกลับบ้านนายังภาคภูมิใจ
ว้าว
ขอบคุณมากครับผมถ่ายรูปได้สัมผัสไม้สัมผัสมือได้ หอมแก้มก็ได้นะครับ
ว้าย
<laughs> อุ้ย
ว้าย
ลืมไปแม่ยืนมองอยู่ได้ไหมครับแม่
ใช่แล้วใช่แล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จะเหนื่อยเพียงไหน ไม่คิดท้อใจ จะขอสู้ไปเพื่อวันแห่งฝัน ที่ไหนมีเพลงแข่งขันตัวฉันต้องยืนที่นั่นหวังว่าสักวันฝันจะเป็นจริง ไม่คิดท้อใจหากใครเขาว่าเป็นคนบ้านนาพ่อแม่ให้มาก็คือเสียง เพลง จะขอบรรเลงเพลงหวานฉันหวังไม่นานดังว่าจะกลับบ้านนายังภาคภูมิใจ มีคนเหยียดยัน ฉันไม่สนใจ ไม่คิดอะไรให้ใจสิ้นหวัง แม่ฝนก็เคยบอกไว้ใครว่าอะไร ก็ช่างถ้าเด่นถ้าดัง
อย่าลืมอะไรครับ
อย่าลืมหลัง ควาย ขอบคุณครับ
เย้
ขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆคัรับ
คร บเพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าคนดังบนหลังควายครับ
คนดังบนหลังควายนั่นก็คือเป็นคำมั่นสัญญาว่าถ้าเด่นถ้าดังแล้วจะไม่ลืมหลังควาย
ใช่ ครับผม ไม่ลืมแน่นอนนะครับวันนี้ดีใจมากๆเลยครับแม่ วันนี้โน้ตมหัศจรรย์นะครับก็ได้เขาเรียกว่ามีโอกาสได้ขึ้นมายืนบนเวทีลูกทุ่งสแควร์แห่งนี้
จ้ะ
และก็ไม่ใช่เป็นวันธรรมดาด้วยนะครับเป็นวันพิเศษที่ครบรอบ 9 ปี
ค่ะ
ของ 90ลูกทุ่งรักไทย
ใช่แล้วค่ะ
และวันนี้คือขอบอกกงๆ
ตรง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 
<laughs> ขอบอกตรงๆว่าโอ้โหเห็นหน้าแฟนๆแล้วชื่นใจมากเพราะว่าอากาศนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าร้อนแค่ไหน
แต่ว่า
แต่ทุกคนดูสิครับไม่มีเก้าอี้ตัวไหนว่างเลยครับเอาขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ใช่ ใช่
วู
แล้วทุกคนก็คือมือไม่ว่างเลย
้ ทำไมครับทำไมครับนี่ปับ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 
ตลอดเวลา
<laughs>
ก็ขอฝากไว้ด้วยเนาะกับเพลงใหม่ของน้องโน้ตมหัศจรรย์นะคะ
ครับผม คนดังบนหลังควายนะครับ
คนดังบนหลังควาย
ก็เป็นเพลงใหม่พิเศษที่ยังหาฟังที่ไหนไม่ได้โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่ารักมากๆ
นี่ได้แล้วผู้ใหญ่ใจดีที่เอามาให้เราเช็ดน้ำเหลืองนะครับ <laughs>
<laughs> อ๋อ เรามีอีกหนึ่งเพลงเป็นเพลงสนุกสนุก
ใช่
จริงๆแล้วร้องกัน3คน
ใช่ครับ
มีน้องฝนนะคะมีน้องแก้วปิ้งไก่แล้วก็มีน้องโน้ตขอเป็นน้องกับเขาด้วย <laughs> เราร้องกัน3คนแต่วันนี้ขออนุญาตร้องกัน2คนเนาะ
ใช่ครับ
ขอให้เพลงนี้เป็นเพลงของทุกๆคนแล้วก็เป็นเพลงของทุกๆเทศกาลด้วยนะคะแล้วก็ส่งความสุขนี้ไปถึง
ครับผม
คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางบ้านด้วยกับคลื่นลูกทุ่ง
ขอบคุณครับ
FM ลูกทุ่ง 90 ลูกทุ่งรักไทยนะคะก็ขออำนวยอวยพรนะคะให้
ครับผม
90 ลูกทุ่งรักไทยนี้แบบว่าก้าวหน้าต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่กับพวกเราคนลูกทุ่งแบบนี้ตลอดไป
ครับผม
มาฟังเพลงนี้ล่ะเพลงอะไรครับ
ขอให้โชคด
โชคดีค่ะ
ี
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มา
เอาแดนเซอร์แรงๆนะแดนเซอร์แรงๆนะ เดี๋ยวสู้นักร้องไม่ได้นะ เอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีด้านหลังด้วยนะครับสวัสดีนะครับ ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุข ให้เจอแต่เรื่องสนุก ร่ำรวยทุกคนวันนี้
ไปไหนให้มีแต่คนรักให้มีแต่คนรู้จักรักใครใหญ่ดี
เจ็บป่วยก็ขอให้หายให้ทุกคนปลอดภัยเรื่องร้ายอย่ามี
สาธุคุณพระคุณเจ้า
สาธุคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพวกเราให้มีแต่ความโชคดี เอาขอให้โชคดีกันทั่วหน้าเลยนะครับ ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุข มาลุกเลยให้เจอแต่เรื่องสนุก ร่ำรวยทุกคนวันนี้
สมัครงานไว้ก็ขอให้ผ่านขอให้ท่านได้งานที่อยากได้ทันที
ซื้อหวยก็ให้โดนจังๆขอให้ท่านได้ตังจากการถูกลอตเตอรี่
ความทุกข์อย่าได้ความไข้อย่ามี ความทุกข์อย่าได้ความไข้อย่ามี
อันนับจากวันนี้ให้โชคดีทุกคนหวังอะไรก็ให้สมหวังทำอะไรทุกครั้งขอให้ดังให้โดน
นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขึ้นได้เงินแสนขอให้สุขจนล้น
ใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีละแฟนกันทุกคน
ขอให้อย่าเจ็บอย่าจน
ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนให้รวยแบบตะโกนให้ทุกคนโชคดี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 
เอาเอา
เอา โชคดีเนาะเฮ้เฮ้เฮ้ มา
เราจะตะโกนไปเลย
ขอให้โชคดี ขอให้มีความสุข ให้เจอแต่เรื่องสนุก ร่ำรวยทุกคนวันนี้
สมัครงานไว้ก็ขอให้ผ่านขอให้ท่านได้งานที่อยากได้ทันที
ซื้อหวยก็ให้โดนจังๆขอให้ท่านได้ตังจากการถูกลอตเตอรี่
ความทุกข์อย่าได้ความไข้อย่ามี
ความทุกข์อย่าได้ความไข้อย่ามีอันนับจากวันนี้ให้โชคดีทุกคนหวังอะไรก็ให้สมหวังทำอะไรทุกครั้งขอให้ดังให้โดน
นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นตื่นขึ้นได้เงินแสนขอให้สุขจนล้น
ใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีละแฟนกันทุกคน
ขอให้อย่าเจ็บอย่าจน
ขอให้อย่าเจ็บอย่าจนให้รวยแบบตะโกนให้ทุกคนโชคดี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 โช คดี
ขอให้โชคดีกันทุกคนเลยนะคะ
โชคดีนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า
ว้าว ยิว
ขอบคุณมากครับโอ้โห
แม่เป็นไงสนุกไหม
สนุกมากเลยครับแม่
สนุกมาก
สนุกจนไม่อยากลงจากเวทีเลยอะ
ใช่แล้วค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับพี่โน้ตแล้วก็พี่ฝนด้วยคร
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ับสวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับโอ้โหสุดยอด